พี่น้องมาพอกับไอ้ลํำเพลินกบนองเบียเนาะค่ะขืนเวทีเลรียอนเสร์ตน้ำกันกะมีการสรงมุกรับมุกกันได้ดีตลอดได้ค่ะสมเป็นคููจิน้นเป็นคู่พี่น้องที่นาหักจะหักจะแพ่งมาตลอดได้ค่ะเพิ่นกะหักแพ่งกันเนาะเพื่อนกะส่งเสริมสนับสนุนกันออ้กะลอนองกะงามสม กันอิหลีด้วพี่น้องเหมือความสีว่าจักสิว่าจังไดร่นาะตาหักตาแบงตลอดมาฟังมาเพลินเบาอีหยังกันพี่น้องตะมวนตาหัวตาใดเออเออโอ้ยโอ้ยกูปวดหัวกูปวดหัวโอ้ยโอ้ยกูปวดหัวกูปวดหัวยายผูกบักแตงกับบักทัวยายผูกบักทัวกับแตงกว่าชักเป็นเพ ัเขาหล่ออ่ะอแหลแโอ้ขูป,ปวดหัวขูป,ปวดหัวยายลูกบักทัวะครับบักแตงกวามันกับผสมกัน,นตัว,ตวจักบักทัวหรือว่าแตงกวาโอ้โอ้ขูบวดหัวอีหลีแล้วตอนนี้ขอตอบตรงๆว่ามังกังเตนังกังซ้อนซ้อนบอนกันตานอพ่อแม่เอ้ย <c oughs> อ อจากเป็นเพลงดังน่ะเขากับร้องให้เพื่อนฟังไปทั่วงวัยมันเห็นในติ๊กตอกผมวารุณมากเลยใส่เลยเป็นเพลงดังในติ๊กตอกมันเป็นการให้พรานทุกอย่างอ่งมังกาซุงมังกาซอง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 หูซองเห็นคนกินเงินเอาละเอามันกาลังมวนเหมมันเป็นคาถายอดฮิตพี่น้องไปฟังอยงเด้อผู้ใดแก่ได้ก็เก่งเติบแล้ววะฟ้าหยั่งขึ้นผู้ไวไวปกกระกระมาตอน แม่งอ่ตัวใหญ่ตีเค็บตะครับผมครับเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนเพื่อนฟังรูเรืองน้ำเฮาบอกไม่เฮามวนอยู่สองคนค่ะถ้าใครเล่นตีดอกจะรู้เลยว่าเหมือนเราร้องนี่แหละเขาไปฟังเราเด้อครับผมพี่น้องร้อนไหมน้องเดลร้อนไหมเนี่ยก็นิดหน่อยค่ะเดี๋ยวจะส่งเวทีนะคะให้กับพี่ชายก่อนนะคะเดี๋ยวเราจะขอลงไปพักสักนิดหนึ่งไม่ต้งเลยค่อยวางสั่นไอ้้นเมื่อบั้นในตีเวทีไงปัะนด็ บ่ได้ฝากแบบนั้นก็คือขอมอบเวทีนี้ให้กับพี่ลำเพลินเดี๋ยวเดี๋ยวหนูจะไปพักกินน้ำแต่ไม่ต้องเอากลับบ้านได้เอาไว้ตรงนี้เดี๋ยวหนูมาโอเคโอเคค่ะเดินดีๆนะลองสะดุดละเบิกแล้วมือกระตีกว้างนะมือกว้างกระไดมือกว้างเ่อใดนอนไปไหนดิโอ้ยเราพูดนึงกันเ่อใดเจ้าเฮ็ดนิยังเกระได้เจ้าเด้อตอนนี้เขาเขาอางน้ำโดนโดนเว่าเฮ็ดนิยังเดิเฮ็ดนยังล่ะ มีงานแต่ละเทียนี่ยสองน้ำเขาจนสวมเต็มไมเได้ยังจะไปรูน้ำเล่าทีแล้วไม่เปีนเไรอยังงก็ไม่ได้ไปถามเรา